สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมโอ๊ตจักรพัชระบูรณบุตรนะครับ วันนี้ครับ ผมยืนอยู่ที่งาน Bangkok International Auto Salon 2017 นะครับ งานแสดงรถแต่งและอุปกรณ์ Modify ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียนครับ สำหรับปี 2017 นะครับ ถือว่าเป็นปีที่ 5 แล้วครับ ที่งานดีๆ แบบนี้จัดขึ้นที่เมืองไทยนะครับ ก่อนที่ผมจะพาทุกๆ คนครับไปสัมผัสบรรยากาศด้านในนะครับ ว่ามีความน่าสนใจอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลย ผมมีภาพบรรยากาศครับ พิธีเปิดงานนี้อย่างเป็นทางการมาฝากไปชมกันก่อนครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดงาน Bangkok International Auto Salon 2017 ในปีนี้ครับเรามีรถยนต์ Modify ทั้งจากญี่ปุ่น จากอาเซียน และฝีมือการแต่งรถของคนไทยเราที่ต้องบอกว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ อันนี้ไม่ควรพลาดที่จะมาชมเลยนะครับ นับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันอาทิตย์สุดสัปดาห์นี้ครับ รถยนต์ที่นำมาโชว์ทั้งหมดรวมมูลค่ากว่า 1,000 ล้านบาทครับ
ผมในนามบริษัทโคโนเอ็นเนชจำกัดผู้จัดงาน Bangkok International Auto Salon 2017 งานแสดงรถ ตกแต่งพิเศษที่เราจัดขึ้นมานะครับอย่างต่อเนื่องปีที่ 5 โดยกำหนดจัดงานขึ้นในวันที่ 5-9 กรกฎาคม 2560 นี้ที่อาคาร Challenger 3 Impact เมืองทองนะครับการจัดงาน Bangkok International Auto Salon 2017 นี้ ประสบความสำเร็จมาได้ด้วยดีนะครับโดยคณะจัดงานขอขอบคุณท่านที่ให้ความร่วมมือนะครับลูกค้ารถยนต์จักรยานยนต์อุปกรณ์แต่งยนต์ partner ทุกท่าน นะครับโดยคณะผู้จัดการยังคงมุ่งพัฒนาให้งาน นี้เป็นงาน ตกแต่งอุปกรณ์ Modify และก็งานโชว์รถยนต์ที่ตอบสนองความต้องการ อย่างรอบด้านครบถ้วนเพื่อเป็นกิจกรรมการส่งเสริมอุตสาหกรรมยานยนต์สนับสนุน ให้ประเทศไทยก้าวสู่เป็นผู้นำของการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ในภูมิภาคอาเซียนและระดับนานาชาติต่อไปในอนาคตขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ Good afternoon, everyone. I am Masaru Sakai, the Executive Director of Tokyo Salon Association. Congratulations on the grand opening of Bangkok International Auto Salon. The fifth Bangkok International Auto Salon has now seized on milestone anniversary. The show runs under license agreement with us, Tokyo Salon, and this is the first ever Auto Salon held outside Japan. Now, the success of the show is widely known not only in Thailand, but in ASEAN. I wish the show is many more successful years. Thank you very much for having me to ceremony today. ขอบคุณครับ
Thank you very much, Mr. Masaru Sakai.
ผมรู้สึกเป็นเกียรตินะครับ แล้วก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเชิญให้มาเป็นประธานเปิดงาน Bangkok International Auto Salon นะครับ ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 5 นะครับ ปีนี้ในการจัดงานใหญ่ๆนะครับ ที่เป็นงานอินเตอร์ แล้วก็เป็นการแสดงออกถึงศักยภาพของอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทย แล้วก็ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุน ผู้ที่นำชุดรถแต่งต่างๆนะครับ ผู้เข้าร่วมงานทุกท่านที่ได้มีส่วนในการสร้างงาน Bangkok International Auto Salon จนสามารถเติบโตขึ้นมาปีนี้เป็นปีที่ 5 ก็ขอให้การจัดงานประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็จัดงานยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อเป็นพื้นฐานให้กับเศรษฐกิจทางด้านอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศต่อไป ขณะนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับกับผมและท่านผู้มีเกียรติจะได้ร่วมกันกระทำพิธีเปิดงาน Bangkok International Auto Salon ครั้งที่ 5 ณ บัดนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับกราบขอบพระคุณคุณสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภท่านประธานในพิธีเปิดงานวันนี้ครับ ครับผมจะนับถอยหลังนะครับ 3 2 1 ท่านผู้มีเกียรติและพี่น้องๆสื่อมวลชนทุกท่านอีกครั้งนะครับการจัดงาน Bangkok International Auto Salon 2017 เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันอาทิตย์สุดสัปดาห์นี้นะครับ 9 กรกฎาคม
และนั่นก็เป็นภาพบรรยากาศของพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับของงาน Bangkok International Auto Salon 2017 นะครับซึ่งด้านในก็มีรถสวยๆนะครับที่มาจากทั้งญี่ปุ่นเองนะครับ6 คันด้วยกันนะครับบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาให้กับทุกคนได้ชมในงานนี้นะครับรวมทั้งรถแต่งสวยๆจากประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์นะครับไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียก็มีให้ได้ติดตามกันนะครับและที่สำคัญครับอยู่ด้านหลังของผมนี้ครับกับ กิจกรรมซื้อร้อยลุ้นรถนะครับเป็นรถยนต์ Toyota Yaris นะครับ TRD เป็นเวอร์ชั่นของ Auto Salon Edition นะครับจำนวน 1 รางวัลสำหรับผู้ที่ ซื้อบัตรเข้ามาในงานนี้นะครับและรวมทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซื้อสินค้าครบทุกๆ 1,000 บาทนะครับนำใบเสร็จมาแลกลุ้นบัตรกำนัลเงินสดนะครับและที่สำคัญนะครับในงานนี้ครับจะได้มีโอกาสลุ้นตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพญี่ปุ่นนะครับเพื่อที่จะไปสัมผัสกับงานต้นแบบต้นฉบับนะครับนั่นก็คือโตเกียวออโต้ซาลอนในปี 2018 พร้อมกับแพ็กเกจทัวร์เพียบครับบอกเลยว่างานนี้ขาซิ่งและคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของรถแต่งรถ modify ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาตามผมมาครับผมจะพาเข้าไปสัมผัสบรรยากาศข้างในก่อนใครครับ เอาละครับและตอนนี้ครับผมก็ยืนอยู่หน้าบริเวณ Challenger Hall 3 นะครับ Impact เมืองทองธานีนะครับด้านในนี้นะครับที่ผมจะพาทุกๆคนไปสัมผัสกับงาน Bangkok International Auto Salon 2017 นะครับตามผมมาเลยครับ ว้าว และที่อยู่ด้านหลังของผมนี้นะครับเป็นรถที่ส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะกระซิบให้นิดนึงนะครับว่าราคาค่าตัวของเจ้ารถคันนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20 ล้านเยนนะครับ
Wow!
คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 6 ล้านบาทนะสำหรับ การตกแต่งลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วมีคนกระซิบผมมานิดนึงฮะว่ามูลค่าของรถยนต์ที่ นำมาแสดง ในงานนี้นะครับ การันตีเลยครับว่าเกิน 1,000 ล้านบาท โอ้แม่เจ้า มันเป็นมูลค่าที่สูงมากๆนะครับ ก็เป็นงานคุณภาพครับที่จัดมาเป็นครั้งที่ 5 แล้ว นะฮะ นี่ก็เช่นเดียวกันครับเป็นรถที่ส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะสไตล์การตกแต่งคล้ายๆกับรถคันเมื่อสักครู่นี้นะครับมูลค่าของมันก็ อยู่ที่ 15 ล้านเยนครับ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 4.5 ล้านบาทนะฮะ อยากเอามือเอื้อมเข้าไปแตะนะฮะแต่ว่ามัน เขาไม่ให้นะ มาดูคันนี้ดีกว่าครับมาดูคันนี้ดีกว่า อันนี้จะเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของงาน Bangkok International Auto Salon ก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามันเป็นการผสมผสานกับรถ สปอร์ตเหมือนรถสปอร์ตซิ่งนะครับในยุค 90 นะฮะนำมา modify เข้ากับเครื่องยนต์ ของรถซุปเปอร์คาร์ในยุคนี้นะครับมันก็เลยเป็นเจ้าตัว Godzilla ตัวนี้ ขึ้นมานะครับ ลองมาดูข้างในครับลองมาส่องข้างในกันดูครับ คันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สุดของงานนะครับเพราะว่าแรงม้าของมันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงฮะ ข้างใน modify ใหม่หมดนะครับ เพื่อที่จะ รองรับเกี่ยวเรื่องของแรงม้าที่สูงขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับอันนี้ก็เป็น อัปเกรดเกี่ยวเรื่องของเบรกเข้าไปเพื่อที่จะรองรับแรงม้านะครับอ่ะตามผมมาเลยครับยังมี รถสวยๆจากญี่ปุ่น อีกหลายคันนะครับรวมทั้งรถยนต์จากบรรดาประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยมันก็ ยังมี บูธของ รถยนต์ค่ายต่างๆค่ายใหญ่ๆที่นำรถสวยๆมาให้กับทุกคนได้สัมผัสกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ คันนี้ก็สวยครับ ก็ถือว่าแปลกๆดี นะฮะแต่งได้แปลกดีเหมือนกัน อย่าถามนะฮะว่าผมชอบคันไหนเพราะว่า รถแต่ละคันเนี่ยมันก็สวยๆทั้งนั้นมันเลือกไม่ได้หรอกครับ รถยนต์สวยๆกับ ไลฟ์สไตล์ของผู้ชายเนี่ยจริงๆมันไปด้วยกันได้นะครับ การที่มาเดินในงานนี้เนี่ยนอกจากที่เราจะได้ ชมรถสวยๆรถ modify ที่ส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นแล้วนะครับยังมีกิจกรรมอื่นๆกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายนะครับและที่สำคัญคือมันเข้ากับไลฟ์สไตล์ของผู้ชายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Sexy Car Wash ก็ดีเรื่องของการ แสดงโชว์บนเวทีนะครับของบรรดาสาวๆจากนิตยสาร FHM นะครับเป็นสาวๆ Girl Next Door ทั้งในปีล่าสุดนะครับแล้วก็ปีที่มันผ่านมาโอ้โหเพียบเลยผมบอกงั้นดีกว่าแล้วก็มีศิลปินจากประเทศญี่ปุ่นมาร้องเพลงเพราะๆให้ฟังด้วยนะครับมี A Class Girl จากประเทศญี่ปุ่น A Class Girl จากประเทศไทยนะครับ มาสร้างสีสันให้กับงาน ในครั้งนี้นะครับเอาละผมว่าหลายๆคนคงจะ อยากจะชมทั่วๆแล้วนะครับว่าบรรดาค่ายรถต่างๆมีรถอะไรมานำเสนอกันบ้างในงานนี้ ไปชมกันเลยครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับค่ายรถใหญ่ๆนะครับที่มาร่วมจอยกันในงาน Bangkok International Auto Salon 2017 ในครั้งนี้นะครับและอย่างที่ผมเกริ่นไว้ครับว่าผมจะพามาดูทุกซอกทุกมุมของงานในวันนี้และที่อยู่ด้านหลังของผมนี้ครับเป็นรถที่ส่งตรงมาจากประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับลองมาดูกันครับว่าประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยเขามีสไตล์การแต่งรถยังไงกันบ้างนะครับ คันนี้ออกจะดูอวกาศนิดนึงนะฮะ คือดูจากด้านในแล้วเนี่ยนะฮะน่าจะเป็นรถที่ค่อนข้างจะจัดเต็มไปด้วยในเรื่องของเสียงนะฮะก็คล้ายๆกับ รถ เครื่องเสียงในบ้านเรานะครับ คันนี้น่าสนใจคันนี้สีสวยด้วย โอ้โห ชมพูหวานแหววเลยครับด้านในบอกได้เลยว่าชมพูหวานแหววเลย นี่แผงข้างประตูมาดูแผงข้างประตูนี่แผงข้างประตู นี่ครับ ทำจากหนังอาคันธาร่ามั้งเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ คันนี้ก็สวยครับเป็นแนวสไตล์แบบ VIP หน่อยนะครับ ไม่ใช่แค่เพียงแต่เรื่องของอุปกรณ์ Modify นะครับ หรือ จะเป็นรถสวยๆเท่านั้นนะครับ เสื้อผ้าก็มีนะครับสำหรับขาซิ่งเนี่ยมันต้องให้ครบรถสวยแล้วนะครับ เสื้อผ้า กางเกงหมวก accessory ที่อยู่บนตัวเนี่ยก็ควรที่จะต้องดูดีไปด้วยในงานนี้ก็มีมาขายนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดนะครับของที่ระลึกต่างๆนะครับจากบรรดาค่ายรถหรือจากสำนักแต่งต่างๆนะครับ Thailand Super Series ครับ เป็นรถแข่งที่ลงสนาม แข่งจริงๆนะฮะ นี่ตรงนี้ผมมีทีเด็ด บริเวณนี้ครับ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ในงานนี้นะฮะ นั่นก็คือ เวทีในการ โชว์ต่างๆ รวมทั้ง Sexy Car Wash ครับ Sexy Car Wash ในงานปีนี้เนี่ยนะครับ มีหลายรอบมากๆนะครับ แล้วก็บริเวณนี้ครับ จะเป็นบริเวณที่เราจะได้เห็นการล้างรถสุดเซ็กซี่ ผู้หญิงสวย รถสวยๆ จะอยู่บนเวทีนี้ครับ พูดถึงงาน Bangkok International Auto Salon นะครับในปีที่ผ่านๆมารวมทั้งปี 2017 นี้ด้วยนะครับ หลายๆ คนอาจจะคิดว่า เฮ้ย ในงานนี้มันมีเฉพาะ รถยนต์อย่างเดียวซุปเปอร์คาร์อย่างเดียวหรือเปล่า ผมต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ครับ เพราะในงานนี้เนี่ยมี รถจักรยานยนต์นะครับ แต่งสวยๆ แต่งเนียนๆ มาโชว์ให้ด้วยนะครับ ใคร ที่ชื่นชอบ การใช้ชีวิตอยู่บน2ล้อเท่ๆ สวยๆ ก็ต้องไม่พลาด เพราะว่าที่นี่งานวันนี้ มีหลากหลายยี่ห้อ หลากหลายสไตล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กไบค์ก็ดีนะครับ เป็นแบบ street เป็น touring เป็น naked เป็นโอหลากหลาย ประเภทของมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็มีมาโชว์ในงาน Bangkok International Auto Salon 2017 ด้วยครับ นี่ก็สวยนะครับ เป็นแบบแนว วินเทจเรโทรหน่อยนะฮะ อันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งแบรนด์ เกี่ยวกับ 2 ล้อนะครับ ในงาน Bangkok International Auto Salon ครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็น สิ่งที่ถูกใจบรรดาคนที่ชื่นชอบมอเตอร์ไซค์เป็นพิเศษนะครับ ด้านหลังของผมเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของมอเตอร์ไซค์สวยๆเท่านั้นนะครับยังมีในเรื่องของ accessory ต่างๆมานำเสนอกันด้วยนะครับ สนใจแบบไหนอยากจะได้แบบไหน ไปแต่งรถของคุณนะครับเข้ามาดูได้เลยครับ ผมใช้เวลาเดินมาก็พอสมควรนะครับมีอยู่อย่างหนึ่งที่ผม อยากจะบอกนะฮะว่า ใครก็ตามนะครับที่อาจจะยังไม่ได้มี plan ที่จะซื้อรถใหม่นะครับแต่ว่ามีรถเป็นของตัวเองแล้วอยากจะ ได้ไอเดีย ในการแต่งรถตัวเองให้มันดู สวยมากขึ้นอัปเกรดตัวเองให้มันดูมีความทันสมัยมากขึ้นนะครับ งาน Bangkok International Auto Salon เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีขายตั้งแต่ของเล็กๆนะฮะแม้กระทั่ง จุกแม็ก ไปจนถึงเกียร์ ใหญ่ๆเลยนะฮะก็มีเหมือนกัน เพียบผมบอกเลยว่างานนี้เนี่ยเยอะมากนะฮะ เอาอย่างนี้ดีกว่าผมว่าหลายๆคนอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมพาเดินดูครับ ท่อไอเสียสวยๆก็มีนะ เนี่ยท่อไอเสียสวยๆก็ มีด้วยนะฮะ อันนี้คืองานของประเทศไทยใช่ไหมฮะ ดูดิครับ นี่คืองานของคนไทยนะ ปัจจุบันคนไทยทำได้ขนาดนี้แล้วนะครับ เขาบอกว่าเป็นไทเทเนียมแท้ทั้งใบด้วยนะฮะขออนุญาตไทเทเนียมเนี่ย มันสำหรับคนแต่งรถเนี่ยจะรู้เลยว่ามันจะระบายความร้อนได้เร็วแล้วก็เรื่องของน้ำหนักมันจะเบานะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ผมถือมือเดียวก็ได้อะ นี่แหละคือคุณสมบัติของไทเทเนียมนะครับมันจะเบา นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียครับ ง่ายๆราคาไม่แพง <laughs> สติกเกอร์ครับ มีสติกเกอร์สวยๆนะฮะในสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่น นะฮะมา ขายด้วยนะครับในงานนี้ อันนี้ก็เก๋ดีครับ มันคือ เคส iPhone 6 ครับ ที่สำหรับ เหมาะต้องบอกเหมาะสำหรับ บรรดา คนขับ เครื่อง VTEC นี่ ดูครับเป็นสัญลักษณ์ดีเหมือนกันนะฮะสวยดี และอย่างที่ผมบอกนะครับไม่ใช่แค่อุปกรณ์ Modify อย่างเดียว เสื้อผ้าหมวกต่างๆเพียบเลยนะฮะ นี่ผมว่า โอเคเลยนะ อันนี้สวยดีครับ East Live Race นะ กินนอนแล้วก็แข่งชีวิตผู้ชายมีอยู่3อย่างนี้ครับสำหรับคนที่ชอบรถ ดูดิครับ คนต่อแถว เพื่อที่จะซื้อ ของ โอ้พระเจ้า เข้ามาดูหน่อยเข้ามาดูหน่อยเข้ามาดูหน่อย อ้าวสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่
ขออนุญาตครับ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ธรรมดาครับเวลาออกบูธ
จริงอ่ะ
ปีละครั้งครับ
ปีละครั้ง
เราปีละครั้งเพราะเราเป็นผู้นำเข้าเราออกบ่อยไม่ได้
มันพิเศษยังไงอะสำหรับวันนี้
ก็มันมีของ
สำหรับบูธ
limited ของที่ระลึกของที่ทำสำหรับงานนี้โดยเฉพาะหมดแล้วหมดเลยอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่ามีกลุ่มคนที่เล่นเรื่องพวกนี้อยู่
โอ้อย่างพวก Spoon อะไรเงี้ย FC เขาเยอะ
เยอะ
เยอะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของ
สินค้าทุกอย่างอย่างเช่น apparel ถ้าสมมุติ apparel ก่อนนะของที่ระลึกนะครับทุกอย่างเป็น
ครับ ครับ
official license product
อ่าฮะ
เรามีการออกแบบเมืองนอก
ครับ
approve แล้วก็ผลิตขึ้นมา
อ๋อคือไม่ได้ออกแบบกันง่ายๆ
ไม่ได้ว่ามาออกแบบกันงงไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อโอ้โหนี่คนต่อแถวเยอะขนาดนี้เลย
ผมก็ยังงงผมยังเกรงใจลูกค้าอยู่เลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
โอ้ต่อแถวอ่ะก็คนต่อมานานแล้วพนักงานผมไม่พอนี่มันสองเคาน์เตอร์แล้วอ่ะมันก็ทำได้แค่นี้พี่
ยังไงรอก่อนนะฮะยังไงรอก่อนนะฮะได้ทุกคน <laughs> โอเค นอกจากเสื้อยืดแล้วก็มีเรื่องของหมวก
โอ้มัน
accessory ต่างๆ
จริงๆแล้วเสื้อยืดเนี่ยเป็นของที่ซื้อหลังจากทุกคนจะ มีของแต่งหมดทุกอย่างครับ
อ๋อ
อย่างไฟปัดน้ำฝน โช้คบางคนก็โทรมาจองโช้คอะไรหลายๆอย่างครับใช่ครับไม่ใช่ครับมาซื้อในงานเนี่ยแหละครับ
แล้วก็มาเอาในงานอะไรเงี้ยอ๋อ มาซื้องานเลย
เบาะเบอร์ขายกันหมดนะครับ
อ๋อนี่สาวกฮอนด้า
สาวกฮอนด้า
เยอะหน่อย โอเคขอบคุณครับผมขอบคุณครับ เป็นไง เป็นไงดู เดี๋ยวจะหาว่าโกหก อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจนะครับในงาน Bangkok International Auto Salon ในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมารวมทั้งปีนี้ด้วยนั่นก็คือการแสดงรถของบรรดา car club ต่าง ๆ นะครับที่อยู่ในเมืองไทยนะครับ งานในปีนี้ก็เช่นกันนะครับยังคงถือว่าเป็นเสน่ห์สิ่งหนึ่งนะครับที่ เป็นเขาเรียกว่าเป็นการรวมตัวของบรรดารถสวย ๆ นะครับจากทีมต่างๆจากแก๊งต่างๆนะครับมาจอดแสดงโชว์ให้ได้ชมกันนะครับจะมีแก๊งไหนทีมไหนน่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะฮะกระซิบให้นิดนึงว่า งานมี 5 วันแต่ละวันทีมไม่ซ้ำกันครับ เอาละครับและนั่นก็เป็นภาพบรรยากาศทั้งหมดครับของงาน Bangkok International Auto Salon 2017 นะครับผมงานจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 5 ถึง 9 กรกฎาคมนี้นะครับตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาจนถึง 3 ทุ่มครึ่งนะครับใครสะดวกช่วงไหน มาได้เลยนะครับในงานนี้นะครับนอกจากจะมีรถสวยๆอุปกรณ์ modify เจ๋งๆให้ได้ชมกันแล้วนะครับยังมีกิจกรรมสุดพิเศษให้ได้ติดตามกันด้วยไม่ว่าจะเป็นการโชว์ล้างรถนะครับ Sexy Car Wash นะครับการแสดงจากบรรดาสาวๆ Girl Next Door ของนิตยสาร FHM นะครับตลอดทุกวันนะครับอย่าลืมนะครับ 5-9 กรกฎาคมนะครับที่ Challenger Hall 3 นะครับเมืองทองธานีแห่งนี้นะครับตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาจนถึง 3 ทุ่มครึ่งนะครับแล้วพบกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ